ก็เดรสสีหวานๆค่ะ ภายในงานนะคะ ก็มีแฟชั่นโชว์ เรียกว่านำโดยสาวกิฟอรลีค่ะ แล้วก็เบลล่ารานี มีโอกาสได้เจอสาวเบลล่านะคะ ก็เลยถามสักนิดนึงว่ามาร่วมงานกับสาวกิฟวันนี้รู้สึกไงบ้าง เพราะว่าต่างคนเนี่ยก็ต่างมีข่าวกับหนุ่มเวียทั้งคู่เลย แล้วก็ตอนแต่งหน้าแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสได้เจอกันไหมแต่งหน้าใกล้ ๆ กันไหมแล้วก็กับพี่เวียตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เรียกว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็จับตามองระหว่างสาวเบลล่าแล้วก็สาวกิฟเพราะว่ามีข่าวกับพี่เวียรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ได้เจอกันหรือยังคะ
แต่ทักกันหรือยังคะ
ยังไม่ได้ทักเลยค่ะเพราะว่าแต่งหน้ากันคนละโซนค่ะ
อ๋อก็คือแยกกันแต่งเรียบร้อย
ไม่ในห้องเดียวกันค่ะแต่ว่าอยู่กันคนละฝั่งแล้วแบบเออเพิ่งแต่งเสร็จยังไม่มีโอกาสได้คุยเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยคุยหรือเคยเจอกันบ้างไหมคะ
หลาย
เคยเจอค่ะเคยเจอแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกันมากเท่าไหร่อะไรนะ
หลาย
รู้จักกันเป็นการส่วนตัวไหมคะ
คะ เพิ่งได้รู้จักเนี่ยแหละค่ะเพิ่งมีโอกาสรู้จักค่ะ
เรารู้หรือเปล่าว่าพี่กิฟก็มีข่าวกับพี่เวียเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เคยได้ยินข่าวมาค่ะ
เออเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่
หลายคนมองกับเรากับพี่กิฟอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่อะไรหรอกค่ะไม่มีอะไรพี่กิมน่ารักค่ะพี่กิมน่ารัก
ความสัมพันธ์กับพี่เวียตอนนี้เป็นไงบ้างคืบหน้ากว่าเดิมไหมคะ
ก็เหมือนเดิมค่ะเรื่อยๆค่ะ
คุยกันเรื่อย
ก็คุยกันบ้างค่ะ
ยังสนิทกันหรือเปล่าคะกับพี่เวียตอน
ก็ก็สนิทกันในระดับหนึ่งค่ะ
ๆอืมมี
แบบ
มีโอกาสพัฒนาไหมคะ
แบบ
เป็นแฟน
ก็ <laughs> โอ้ยเป็นเรื่องของอนาคตเนาะยังตอบไม่ได้ค่ะตอนนี้ก็ทำงานอย่างเดียวค่ะ
เขาเดินหน้าขาย
สเปคไหม <laughs> สเปคไหมตรง
<laughs> เออก็จริงๆเราไม่ได้มีสเปคอะไรแบบเป็นพิเศษนะคะแค่แบบเออคุยกันรู้เรื่องเข้าใจงานเราแบบคุยกันได้อย่างเงี้ยโอเคแล้ว
ข่าวมาว่าเรากิ๊กกับธันวาอีกคนนึง
อ๋อไม่มีหรอกค่ะก็เด็กบ้านเดียวกันสังกัดเดียวกันค่ะก็เคยแบบเคยเจอกันบ้างอย่างเงี้ยบ้านพี่เอค่ะ
คุยกันนอกรอบคุยไลน์คอคุยอะไรอย่างงี้
ไม่มีค่ะไม่มีเบอร์ส่วนตัวค่ะ
คนก็จะมองว่าเราเหมือนแบบ เขาเรียกว่าคบกันเองในวงบ้านอะไรอย่างงี้
โอ้ยไม่ค่ะไม่ไม่ไม่มีไม่มีคบกับใครค่ะตอนนี้โสดค่ะ
ๆโอเคค่ะ
แต่แต่ในอินสตาแกรมกับพี่เวียแบบว่าดูหนังเรื่องเดียวกันก็แบบ ดูหนังเรื่องเดียวกันก็แบบเออขึ้นรูปเหมือนกันหนังเรื่องเดียวกัน
ในอิส เออเหมือนเราขึ้นรูปหนัก
มันเป็นสัญญาณแบบบอกในใน
อ๋อ ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่
มัน
ไปดูด้วยกันหรือเปล่าคะ
มันบังเอิญหรือว่ายังไงคะเบลล่า
ไม่ได้ไปด้วยกันค่ะก็ต่างคนต่างดูแต่คือหนูชื่นชอบตัวนางเอกอยู่แล้วไงคะแล้วก็เลยแบบเออดูแล้วประทับใจก็เลยเอาขึ้น
หรือว่าเราแนะนำให้พี่เขาดูหรือเปล่า
อืม เปล่าค่ะพี่เขาเป็นคนแนะนำว่าเออหนังเรื่องนี้ดีนะเราก็เลยแบบไปดูบ้าง
อึดอัดไหมคนจับตามองเรื่องความรัก
อืม ก็ก็นิดนึงค่ะ <laughs> แต่ว่าก็เนาะก็ปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไร
ตอนนี้ยืนยันสถานะโสดเนาะ
โสดค่ะโสดค่ะ
เรียกว่าดูใจได้ไหมคะพี่เวีย
ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ
ค่ะสาวเบลล่าก็บอกว่าเจอแล้วเจอกันในห้องแต่งตัวแต่ว่าแต่งหน้าเนี่ยเขาก็แบ่งฝั่งกัน
ค่ะ อืม
เพราะว่าจะได้ไม่วุ่นวายส่วนกับพี่เวียนะคะเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรก็เป็นพี่เป็นน้องกันค่ะแล้วก็หลายๆ
อืม ค่ะ อืม
คนเนี่ยจับตามองระหว่างเบลล่ากับ สาวกิฟเออสาวเบลล่าของเราก็หลอกบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่า อย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยก็เรียกว่าเหมือนเป็นสังกัดเดียวกันด้วยนอกจากนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ยังมีข่าวออกมาว่ากิ๊กกับหนุ่มธันวาอีกด้วยอืมสาวเบลล่าของเราก็เลยบอกว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอนค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเด็กบ้านเดียวกันก็คือสังกัดของพี่เอสุภชัยอืม
ใช่ค่ะนะคะ เมื่อกี้ฟังด้านของสาวเบลล่าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
มาฟังด้านของสาวกิฟกันบ้างค่ะสำหรับน้องกิฟออลลีฟค่ะ งานนี้ก็มาร่วมงานนะคะกับเขาด้วยนะคะ แน่นอนจ้าก็ต้องขอถามสักนิดดีกว่านะวันนี้มาร่วมงานเนี่ยแล้วเจอเบลล่าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง อย่างที่น้องเบลบอกไปว่าทั้งคู่เนี่ยเคยเป็นคนที่สนิทกับหนุ่มเวียนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องถามกันสักนิดนึงนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ถามต่อด้วยค่ะว่าก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ทักทายกันบ้างไหมเอ่อแล้วก็รู้สึกกดดันไหมเพราะว่าถูกจับตามองมากเลยทั้งคู่นี้ที่มาร่วมงานวันนี้นะคะแล้วก็นะคะก็บอกอึดอัดมากแค่ไหนนะคะที่ต้องมาร่วมงานกับเบลล่าและรวมไปถึงค่ะ
ค่ะ
เห็นมีข่าวมาว่าสาวกิฟตอนนี้เนี่ยมีคนรู้ใจแล้ว
ใช่แล้ว
เป็นเด็กในสังกัดเดียวกันด้วย แต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวไปฟังสาวกิฟค่ะ
คนก็จับตามอง
ทักทายค่ะทักทายก็ยิ้มให้กันค่ะ
ตอนไหน
เออตอนเจอกัน backstage แล้วค่ะ
มันมีประเด็นเหมือนเราจับเรามาสองคนมาเจอกันเพราะเรามีข่าวกับพี่เวียเหมือนกัน
เอออันนี้อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่
แล้วส่วนตัวเราได้คุยกับน้องเรื่องข่าว
ไม่ได้คุยค่ะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นค่ะ
อึดอัดใจไหมคะที่ถูกจับตามอง
ระหว่างหนูกับน้องเหรอคะ
เราว่าใช่ค่ะ
ไม่ไม่เลยค่ะคุยกันดีค่ะ
อืมเรื่องพี่เวียนี่ไม่มีอะไรคาใจว่าอย่าง
ไม่มีอะไรคาใจอยู่แล้วค่ะพี่พี่เวียเป็นพี่หนูค่ะอย่างที่บอกมาตลอด
แล้วตอนนี้พอกิฟมีคนรู้ใจด้วยแล้วหรือเปล่า
ว้าย อะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ติดตามดูต่อไปค่ะ
แสดงว่ามีมีคนคุยแล้วที่ไม่ใช่พี่เวีย
โอ้ไม่ใช่ค่ะพี่เวียเป็นพี่ค่ะ
แสดงว่าเราก็มีหนุ่มที่แบบดูใจกันอยู่ว่าอย่างนั้น
ก็ก็คุยคุยกันค่ะ
ตอนนี้เป็นถึงไหน
อ่าอ่าเป็นนักแสดงค่ะเป็นนักแสดง
ช่องไหมคะ
ช่องเดียวกันค่ะช่องเดียวกัน
คุยกันมาได้นานหรือยังคะ
ก็ก็เพิ่งเริ่มคุยสักพักค่ะ
เรียกว่าดูใจอยู่ได้ไหมคะ
ก็ไม่เชิงดูใจเหมือนทำความรู้จักกันมากกว่าค่ะ เพราะว่าต่างคนก็ต้องต่างทำงานเนาะคงไม่มีเวลาจะมาแบบ ถึงขั้นแบบดูใจเราก็ต้องโฟกัสเรื่องงานเป็นหลัก
แล้วเขามีถามเรื่องข่าวเรากับพี่เวียหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมเอ่ย
เอ่อไม่ถามค่ะเพราะว่า คุยกันไม่ได้คุยกันลึกอะไรขนาดนั้นถึงจะแบบว่าเออแล้วสรุปพี่เวียยังไงก็ไม่ถามอะค่ะใช่คือสนิทกับพี่เวียจริงแต่ว่าพี่เวียเขาไม่ค่อยคุยเรื่องส่วนตัวให้ฟังนะคะเขาก็จะคุยแต่เรื่องว่าวันนี้ไปกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีห่วงห่วงอะไรอย่างงี้บ้างไหมเตือนเตือนเรื่องหนุ่มๆที่เข้ามาแบบนี้บ้างไหมเอ่ย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี
ใช่ค่ะ
ฟรีอิสระเต็มที่
ใช่ค่ะซึ่งไม่รู้ส่วนใหญ่ด้วยความที่เราเป็นพี่น้องกันนะคะไม่มีอะไรเกินเลยเพราะฉะนั้นส่วนที่จะห่วงส่วนใหญ่จะห่วงเรื่องสุขภาพกันมากกว่าหรืออะไรเงี้ยค่ะใช่เรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของกันและกันเนาะ
กับพี่เวียนี่ช่วงนี้คุยกันบ่อยไหมเอ่ย
ช่วงนี้พี่เวียยุ่งเพราะว่าละครจะออนค่ะก็ไม่ค่อยได้เจอเจอบ้างค่ะ
ปกติคุยกันบ่อยแค่ไหนคะสำหรับกิฟเอง
เรามีไลน์ของแก๊งบ้านค่ะสิบห้าคนเราก็คุยกันทั้งทั้งวันนะคะคุยอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ยค่ะทั้งวัน
ก็อย่างที่สาวกิฟบอกนั่นแหละค่ะวันนี้ก็มาร่วมงานก็รู้สึกสนุกสนานดีไม่มีอะไร
ค่ะ
ถามว่าทักทายกับน้องเบลล่าไหมเขาบอกว่าทักทายอยู่แล้วก็ยิ้มให้กันเจอกันที่ backstage ด้วยก็มีการพูดคุยกันบ้างเล็กน้อยค่ะแต่ว่านะถามว่ามีคนจับตามองเกี่ยวกับข่าวเรื่องของเวียเนี่ยสาวกิฟก็บอกว่าอันนี้ไม่รู้แล้วก็ไม่อึดอัดใจเลยค่ะเพราะเวียเนี่ยเป็นพี่อย่างที่บอกตั้งแต่แรก
ค่ะ
ๆแล้วนะคะแล้วก็นะคะก็ถามว่าคนรู้ใจของสาวกิฟเนี่ยเป็นคนอยู่ในสังกัดเดียวกันช่องเดียวกันใช่ไหมสาวกิฟบอกว่าก็คุยอยู่ช่องเดียวกัน
อืม ค่ะ
แต่จะเป็นใครเนี่ยไปหาดูกันเอาเองเออนะคะก็เรียกได้ว่ากำลังดูดูกันอยู่นั่นแหละนะแล้วก็เคลียร์เรื่องของหนุ่มเวียไปเพราะว่าสาวกิฟบอกแล้วว่าไม่มีอะไรตั้งแต่แรกแล้วนะคะนี่ก็ถือเป็นความเคลื่อนไหวของสาวกิฟกับสาวเบลล่านะที่นำมาอัปเดตคุณผู้ชมได้ชมกันนะคะมาปิดท้ายข่าววันนี้กันดีกว่าค่ะด้วยภาพบรรยากาศงานนะคะสุดสัปดาห์คนหล่อขอทำดีหกค่ะต้องบอกว่านะคะสุดสัปดาห์เนี่ยเขาทำติดต่อกันมาค่ะน้องเบลค่ะปีนี้เป็นปีที่หกแล้วนะคะแล้วก็ปีนี้นะคะแน่นอนจะสำคัญแล้วก็โดดเด่นกว่าทุกปีที่ผ่านมาเพราะว่านะคะรวบรวมเอาหนุ่มๆนะคะที่บอกว่าเป็นหนุ่มหล่อนะคะชั้นนำของวงการบันเทิงไทยบ้านเราเนี่ย
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
มารวมตัวกันมาร่วมทำความดีคืนสู่สังคมค่ะและแน่นอนจะหนึ่งหนุ่มที่ร่วมในโครงการดีๆแบบนี้นะคะนั่นก็คือหนุ่มอเล็กธีรเดชนะคะซึ่งเป็นนะคะนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องคุณนายโฮต้องบอกว่าเล่นแค่เรื่องเดียวนะโด่งดังจนเป็นที่รู้จักค่ะวันนี้ค่ะก็มีกระแสข่าวค่ะออกมาว่านะคะมีคนแอบไปเห็นจ้าว่าหนุ่มอเล็กของเราเนี่ยนะจ๊ะเดินควงสาวนะคะไปเที่ยวถนนข้าวสารมา
ค่ะ อืม ค่ะ
เจอตัวก็ต้องถามแล้วค่ะว่าไปมาจริงไหม
อืม
และสาวคนนั้นเนี่ยเป็นใครนะคะแล้วก็ถามว่าไปทำอะไรที่ถนนข้าวสารคะดีใจไหมที่มีข่าวกับผู้หญิงเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องเนี่ยถูกมองว่าเป็นพวกชอบไม้ป่าเดียวกันนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือมีคนชอบสังเกตว่าทำไมเป่าน้องถึงตุงจังเออ
อืม ค่ะ
<laughs> งานนี้นะจ๊ะน้องก็จะรู้สึกอย่างไรเพราะว่ามีภาพออกมายืนยันด้วยน้องตกใจมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปฟังอเล็กกันค่ะ
วันเสาร์ไปไหนอะไรยังไงมาคะ
วันเสาร์ไหนฮะ
เออ มีคนเห็นว่าเราควงสาวหมวยไปต่อข้าวสาร
เดินเข้าสาร
อืม
วันเสาร์ที่ผ่านมา
อืม
ใช่ครับไปข้าวสารต่อข้าวสารไปกับเพื่อนกลุ่มเพื่อน
เออ เออแล้วสาวหมวยคนนั้นเป็นใครอะไรยังไงครับ
เป็นพี่คนหนึ่งฮะที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเป็นพี่ที่รู้จักเป็นพี่ที่รู้จัก
อืม เออ
เขาอายุเขาอายุค่อนข้างเยอะแล้ว
เออ
แต่ไปด้วยกัน เออไม่ใช่
<chuckles>
ยังดีนะคราวนี้มาเป็นผู้หญิงนะไม่เป็นผู้ชายแบบคราวที่แล้วโอเค
อืม เออ
ถือว่าโอเค
ใช่ไหมเรื่องผู้ชายคนนั้น
จบแล้วจบแล้วโอเคเป็นผู้หญิงก็รู้สึกโล่งใจเนาะ
อันนี้เราไป
ผู้หญิงดีกว่าใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ขอเป็นข่าวผู้หญิงดีกว่าแต่พี่พี่
เออ ไปสังสรรค์กับเพื่อนหรือยังไงครับ
ใช่ฮะก็ไปสังสรรค์ไปนั่งกินข้งกินข้าวด้วย
เออ แต่คนที่เห็นเหมือนเขาบอกว่าเราเมาแป๋เลยอะไรอย่างนี้เออที่เขาสารอะไรอย่างนี้
ฮะ ไม่ใช่แล้วล่ะฮะผิดคนแล้วแหละใช่แต่ไปแต่ไปมาฮะวันเสาร์
อืม แต่ว่ายังมีสติ
คนเลยปะคะ
มีมีอะไรฮะไปหลายคนฮะมีเพื่อนผู้ชายซะส่วนใหญ่ เพราะว่ากลุ่มใหญ่กลุ่มของผมจะเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่
อืม เออแสดงว่าเรามีสติ
ใจที่มีข่าวกับผู้หญิงนี้
ดีใจดีใจ <laughs>
มันจะกบข่าวเค
ไม่ใช่ฮะแต่คือก็ดีใจที่เพราะว่าข่าวที่ผ่านมาก็เป็นเกย์ เป็นคู่ขากับ
อา
สน
สอนอะไรอย่างงี้เออ
สนอะไรเงี้ย ก็เออโอเคก็ออกมาเป็นข่าวผู้หญิงบ้าง
อืม
คนจะได้หายเข้าใจผิดสักที
เออ
แต่จริงๆแล้วตอนนี้ที่ไม่มีแฟนนี่เป็นเพราะว่าพอเข้าวงการมากลัวกระทบกับ
อืม
เรื่องงาน
หน้าที่การงาน
ความจริงไม่นะถ้าเกิดความจริงผมคิดว่าสมัยเนี่ยมันมันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนคือดาราห้ามมีแฟนคนจะแอนตี้แต่ว่าผมว่าสมัยนี้คนไทยเขาเปิดอ่ะบางคนก็เห็นจิ้นเอาผมไม่จิ้นกับคนนู้นคนนี้ก็มีเห็นไหม
เออ
อืม
ก็เลยผมว่าคิดว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องปิดบังอะไรถ้าเกิดมีก็คงบอกอยู่แล้วไม่มีเวลามากกว่าทุกวันนี้เวลาเวลาว่างก็ต้องอยู่กับพ่อแม่เนี่ยวันนี้แม่ก็มาวันไหนว่างแม่แม่ไม่วันวันไหนว่างแล้วแบบ หนีไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยแม่งอนพ่อแม่งอน
แม่ตกใจไหมคะอยู่ดีลูกชายมีข่าวเป็นเกย์แม่มีเรียกไหมหา
เออ
หัวเราะหัวเราะที่บ้านก็ตลกอะไรเงี้ยหัวเราะ
สะใภ้แม่เลย
อืมอ่ะ
ส่วนใหญ่
ครับเป้าตุงครับยังไงครับเอ็มวีเป้าตุง
ในมิวสิกวิดีโอ
เป้าตุงเหรอฮะ
เออ
มันผมเห็นภาพแล้วแหละมันคงมันคงไม่ใช่หรอกเพราะว่ามันตำแหน่งมันไม่ใช่อ่ะ
เออ
ตำแหน่งมันไม่ใช่มันมันอยู่ตรงเนี้ย
ที่เรากลับไปวิเคราะห์อย่างละเอียดเลยใช่ไหม
ใช่ผมเพ่งแล้วเพ่งอีก
เออ
เออ
เราเห็นภาพแล้วเป็นยังไงตกใจไหมมีคนตก
ก็ ก็ตกใจนะแต่ก็ขำๆอะผมว่ามันขำๆ
ใช่
มันคงเป็นแต่หลายคนถามว่ามันคืออะไรถ้าไม่ใช่ไม่ใช่มันคืออะไร
ตามตาม เออไม่ได้ของขึ้นกลางแกเลื่อน
ไม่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 โอ้โหตายแล้วผมว่าคงเป็นมือถือแล้วก็มีทิชชู่อะไรเงี้ย
เออ
โอ้คนเห็นถ่าย เอ็ม วี แล้วแล้วเป็นภาพแคปออกมาแล้วนะตอนนี้ในเว็บกงเว็บเกย์
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตลกตลกมาก
เออ
ก็เป็นไปตามที่น้องอเล็กบอกนั่นแหละนะจ๊ะว่าก็ยอมรับค่ะว่าไปเดินถนนข้าวสารมาจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ แต่ไปกับผู้หญิงนะผู้หญิงอะใช่แน่นอนค่ะ แต่ว่าเป็นพี่คนหนึ่งที่สนิทกันมากๆนะคะ
อืม
และพี่คนนี้ก็อายุเยอะมากแล้วก็นับถือกันเป็นพี่ ไปก็คือไปทานข้าวกันตามธรรมดา ไม่ใช่คนพิเศษอะไรนะคะถามว่าดีใจไหมที่มีข่าวกับผู้หญิงน้องก็บอกว่าก็ดีนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคนจะได้หายเข้าใจผิดสักทีว่าผมเนี่ยเป็นเกย์อะไรประมาณแบบนี้นะจ๊ะส่วนเรื่องที่มีภาพหลุดออกมาว่าเป่าน้องตุงเนี่ยถามว่าน้องตกใจไหมน้องก็บอกว่าไม่ตกใจหรอกคะเพราะว่ามองดูแล้วมันก็เป็นอะไรที่ขำๆก็แล้วแต่คนจะมองละกันเพราะว่าผมก็เป็นของผมแบบนี้
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรประมาณแบบนี้นะจ๊ะอ่ะก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวของน้องอเล็กนะคะธีรเดชเมธาวรเอ่อวรายุทธนะนักแสดงหนุ่มที่ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังมาแรงจริง ๆนะคะ
ใช่แล้วพอเรียกว่าประสบความสำเร็จจากภาพยนตร์เรื่องคุณนายโฮ
อืม
ก็มีละครให้เราได้ชมถึง
อ่ะฮะ
สาม เรื่องเลยในปีนี้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เป็นหนึ่งดวงดาวที่น่าจับตามองนะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาของคุ้ยข่าวบันเทิงหมดลงแล้วค่ะก่อนจากกันไปเหมือนเคยค่ะ
ค่ะ
ที่อยู่ด้านล่าง ให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายนะคะ เข้ามาติชมรายการค่ะ
ค่ะ และช่องทางที่สองนะคะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ